เราไม่รู้ได้ว่าและจงจำไว้ว่าไม่ใช่ว่าอยู่บนตึกสูงแล้วจะปลอดภัย หรือจะพ้นตายหรือไม่พ้นตายในขณะนี้ความสูงอยู่ที่ตึกสูงอาคารสูงก็ดีในเคหสถานบ้านเรือนที่อยู่ที่สูงสูง จะหาความปลอดภัยไม่มีแล้วแต่ก็จะหาว่าจะอยู่พื้นดินพื้นล่างจะปลอดภัยเข้าใจหรือเปล่าเพราะมันยังมีธรณีสูบอีก เข้าใจหรือเปล่าถ้ามึงกรรมมึงไปรวมกันตรงธรณีสูบจะทำยังไง เอาว่าธรณีสูบคืออะไรแผ่นดินยุบตัว ถ้ามันยุบตัวลงไป3 กิโลเป็นยังไงมึงจะขึ้นมาได้หรือเปล่า นะเอ้าเรามาพูดถึงเรื่องกรรมไอ้ธรณีสูบพูดถึงเรื่องอาคารสูงเคหสถานสูงแล้วว่าไม่ปลอดภัยใช่หรือเปล่า เรามาดูไอ้ผู้ที่พื้นราบบอกว่าจะปลอดภัยเปล่าถ้ามึงยังมีกรรมกรรมอะไร เนี่ยกรรมที่ต่อทำกรรมต่อกระทำการกระทำต่อสถานที่คือประเทศชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไอ้กรรมเหล่านี้จะถูกธรณีสูบ เหมือนในครั้งพุทธกาลคือมีพระเทวทัตใช่หรือเปล่า ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะเพราะว่าข้างใต้พื้นมหาใต้ดินธรณีมันเป็นโพรงเข้าใจหรือเปล่า ฮะ คำว่าเป็นโพรงคืออะไรพญานาค เรื่อยไปเรื่อยมาเนี่ยหรือว่าในใต้ดินนะพูดทางวิทยาศาสตร์มันเป็นช่อง ช่องอะไร ช่องมันจะมีกระแสลมอัดเข้าไป ที่มันเกิดความเคลื่อนไหวได้ก็เพราะมีลม ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมมันอัดกันไปมันเกิดการสั่นไหว เข้าใจหรือเปล่ามันเกิดการเคลื่อนตัวคือการเปิดโลกมันเคลื่อนตัว ดังนั้นแล้วแผ่นดินจะมีการยุบตัว ถ้าพูดในภาษา ของพุทธกาลเรียกว่าธรณีสูบเข้าใจหรือเปล่าถ้าพูดทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่าธรณียุบตัวที่ยุบตัวเพราะอะไร เพราะใต้ ธรณีมันโพรงเข้าใจหรือเปล่าการสั่นไหวในครั้งนี้แหละคือการเตือน และจะรู้ได้หรือเปล่าจ้าว่ามันจะไปยุบตรงไหนบ้าง นะ มันจะไปยุบตรงไหนบ้าง อันขณะนี้อะไรที่จะยุบก็คือในเขตบางกอกนี่แหละที่จะเกิดธรณียุบตัว และอะไรจะเป็นสัญญาณเตือนที่ธรณีจะยุบตัว แผ่นดินจะเป็นคลื่น เข้าใจหรือเปล่าถ้าถนนก็เป็นคลื่น ถ้าแผ่นดินก็เป็นคลื่น เข้าใจหรือเปล่านั่นแสดงว่าถ้ามันเป็นคลื่นแล้ว ข้างล่างมันมีโพรงแล้ว พร้อมตลอดเวลาที่จะยุบตัวลงไปเข้าใจหรือเปล่าต่อไปโยมจะเห็นอาคารบ้านเรือนหายลงไปในหลุม ขนาดยักษ์